ไม่ได้เจอพ่อแม่นานไม่ได้เจอเพื่อนนานนี่รู้สึกไงบ้างรู้สึก
รู้สึกว่า ดี
บั้นปลายชีวิตอยากไปอยู่
แล้วแต่อนาคต
คำบนหัวโดนได้ง่ายมาก แล้วเชื่อว่าของกูก็ด้วย
อย่า
เนี่ยได้ไหม
ไม่มีไม่มีไม่มีตายเถอะไม่ได้เล่น
เอ๊
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมคำต้องห้ามคำอธิบายของเกมคำต้องห้ามเนี่ยน้องปอนสามารถก๊อปจากคลิปที่แล้วมาได้เลยนะ
มันคือเกมที่แบบประมาณว่าคำต้องห้ามห้ามพูดคำที่อยู่บนหัวของเรา
แต่เราต้องทำให้เพื่อนพูดคำนั้น
ใช่เราต้องทำพยายามให้เขาพูดให้ได้โดยการที่เราต้องถามคำถามไปเรื่อยถามอะไรไปก็ได้แล้วคนที่ถูกถามก็ต้องตอบด้วยนะตอบแต่ว่าตอบจะตอบแบบตอบใกล้เคียงกันอะไรเงี้ยแต่มันต้องตอบให้อยู่ในโทนเดียวกัน
แล้วก็ตอนจบคือใครที่รู้ว่าคำบนหัวตัวเองคืออะไรคนนั้นก็จะได้แต้มไป
ใช่แต่ว่าเราจะไม่เล่นแบบนั้นเราจะเล่นแค่ว่าวันนี้แพ้หรือชนะ
ถูกต้อง
ถ้าแบบใครอยากดูต้นฉบับหรือว่าอะไรยังไงนะฮะสามารถไปดูได้ที่เทพลีลา อ่ะไปดูได้
จบจับเวลาคำละ5 นาที ถ้าสมมติว่าแบบเหลือ2คนแล้วมันไม่จบนาทีมันพูดกันไม่จบยังไงไม่จบนาทีเนี่ยก็ถ้าเดาคำบนหัวไม่ได้แพ้
แต่ถ้าเดาได้คนนั้นชนะไป
ใช่แล้วเราเล่นกันประมาณ5รอบ6รอบชนะได้อะไร100 บาทจากกองกลาง
เย็ด
รอบละ100
รอบละ100
ก็คือวันนี้เราต้องมีคนได้จากเงินจากกองกลางกลับไป ฮะ
ได้ทั้งหมดเท่าไหร่
รวม
ชนะหมดเลย
600
มีโอกาสชนะ2คนต่อรอบได้ด้วย
2คนใช่ถ้าถูก
ถ้าตอบถูก
ถ้ามึงเก่งถ้ามึงเก่ง1 2 3
เริ่มอ่ะ
ใครก่อน
มึงเคยฟังทีแมนดาวไหมเฮ้ยมีของกูวะ เคยฟังทีแมนดาวไหม
อืม
เขามีเพลงอะไรบ้าง
ลืม
เคยฟังไหม เคยฟังสักเพลงไหมของทีแมนดาว
ก็มีบ้างมีบ้าง
มีบ้าง
เพลงอะไรที่ฟัง
ไอ้นี่ป่ะที่มันร้องว่า It's like it
เออ
ใช่ไหม
เออใช่ใช่ใช่
ร้องมานะอ่ะร้องมึงกูแต่ไม่มึงอ่ะ
ที่ว่าเราเดี๋ยวเรา
เฮ้ย
เดี๋ยว
ไม่กูให้ช่วยกันร้องให้ช่วยกันร้อง
เอาไง
มึงเคยฟังท่อนนั้นไหมที่มันจะเป็นแบบ
ที่มันจะร้องสลับกัน
อ๋อ
เออมันจะร้องสลับกันมันร้องสลับ1 2
อิดอิดอิด
ไม่ อิดอิดแต่ไม่อึ้งถูกโคตรเก่งไอ้เหี้ย
ปกติตอนอยู่ตรังอ่ะไปไหนบ้าง
ไม่นะ
ทำไม
ก็
เล่นเกมเหรออยู่เล่นอยู่บ้านเล่นเกมเงี้ยเหรอ
อยู่บ้านเล่นเกม
เล่นเกม
ไม่พูดไม่จ๋า ไม่ได้เจอพ่อแม่นานไม่ได้เจอเพื่อนนานนี่รู้สึกไงบ้างรู้สึก
ว่า ดี
เดี๋ยว
ได้อยู่คนเดียวไง
ตอบไม่ดีก็ได้
เอาอย่างนี้ดีกว่าสเปคมึงเป็นไง
ขาวๆหมวยๆอะไรเงี้ย
สเปคมึง
ขาวๆสวย
เป็นอย่างนี้เลย
สเปคมึงอะ
สเปคมึงอะ
ขาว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 
กดอันดูตรงไหนมีทางได้ไหมให้แก้ตัว
ขาวขาว
ไม่น่าจะหมด
ไอ้เหี้ยคนเก่งไอ้เหี้ยคนเก่งเลย
Yes
กูยังไม่รู้เลยคืออะไร
ไอ้เหี้ย
มึงยังไม่รู้เลยเหรอ
ไม่รู้
อยากไปเที่ยวจังหวัดไหน
อ๋อ <laughs> เที่ยวเหรอ เที่ยวก็อยากไปเรื่อยนะอยากไปเชียงใหม่
โอ้ยหมดเวลาแล้ว
หมดเวลา
มากูทายนะคิดถึง
มึงไปเพลงแล้ว
แม่งเอ้ยตอนแรกเรียกจออยู่หันมาชิงไม่รู้เฉยเลยเนี่ย
คิดถึง เย้ คิดแต่มาถึงอิดแต่ไม่ถึง
100
กูอ่ะภูเก็ตอ่ะ
ไม่ใกล้เลยไอ้เหี้ยห่างกันชิบหาย
ไม่ใกล้เลยไง
เลย
เอาอาร์ต
บ้าน
เฮ้ยรู้
ต้องรู้เลยวะ
ย้ำบ่อย
เอ๊ะจะไม่โอ้โหสองผู้หญิงเลย
หนึ่งสองเริ่ม ที่มันดังรู้จักเพลงไหนบ้าง
มึงถามไปแล้ว
ถามอีกรู้จักเพลงไหนบ้าง
รู้จักเพลง
จากเพลง
ไป
โดน
เดี๋ยวแม่
ปกติ stream เกมไหม
บ่อยครั้งเฮ้ยไอ้เหี้ยไม่บอกว่าไปไอ้สัส พี่หลอนยังไม่หลอนอะไรยูนหัว
สมมติบ้านปลายชีวิตอยากไปอยู่
แล้วแต่อนาคต แล้วแต่อนาคต
ก็คืออาจจะไปอยู่กับแฟนด้วยป่ะแบบว่าแบบไปตั้งรากฐานอะไรเงี้ย
มันก็แล้วแต่
มันเป็นจังหวัดไหนที่อยู่กับแฟน
อนาคตไม่รู้อ่ะ
อะไรเนี่ยตอบไม่ต้องคำถามอะไรเงี้ย
คิดถึงแม่ทำยังไง
ไลน์ไป
ไลน์ไป ไลน์ว่าอะไรบ้าง
นอนแล้วครับ
นอนแล้วครับ เมื่อกี้กินข้าวกับอะไร
ข้าวมันไก่
แล้วปกติผักไม่กินไหม
ไม่กินไม่กิน
ผัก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 เราไม่อยากกินผัก
เฮ้ย
โดนแล้วโดนแล้ว
ไม่กินเลย
กิน
โอ้โหกูข้ามมาได้ไงวะ
รอดได้ไงวะ
กูรอดคำว่ากินมาได้ไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้มีความหวังที่จะได้แชมป์ป่ะ
แล้วคิดว่าจบไปจะทำอะไร
ฮะงานดิ
งานอะไร
ยทบ เหี้ยมีวะ
หมดเวลา
ไม่รู้เลยสัตว์
เอากูว่าไม่รู้ทั้งคู่ด้วย
Facebook
ผิด
ใกล้เคียงใกล้เคียง
YouTube
ยทบแน่ยทบ
ใกล้เคียงกูภูเก็ต
พูดเยอะเลยภูเก็ตอะ
อะไรวะ
หลังติด
กดเวลา
กดเวลาก่อน
แป๊บหนึ่ง
เวลา
ยังไม่ได้ คำบนหัวโดนได้ง่ายมากแล้วเชื่อว่าของกูก็ด้วยไอ้เหี้ย
มีแต่คำสั้น
โดนแล้วเนี่ย
ยังจับเวลาก่อน
กูโดนแล้วเนี่ย
ๆโดนยังมาเริ่มเลยอย่างช่อง CCP House เนี่ยแบบที่จะทำต่อไปมีแผนว่าจะทำอะไรบ้าง
ไม่มี
มึงมีอะไรในใจไหม มีอะไรในใจบ้างไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี
เธอมีอะไรในใจหรือเปล่า
ไม่มี ใช่เหรอ ให้ตาย
โดนแล้ว
ให้ตายเถอะไม่ได้เล่น มี ให้ตายเถอะ
มึงว่าไตรมาสนี้คนจะติดตามไหม
โดนแล้ว
ไม่ทันได้เตรียมใจ
ว่าอะไรวะเหี้ย โอ้โห
ภาษาอังกฤษไม่โดน
ก็ดีอ่ะ ไม่มีคำจะพูด
ขอยาวขึ้นขอยาวขึ้น ขอเป็นคำมากกว่านี้
ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหว
ขอเป็นคำมากกว่านี้
สั้นไปหน่อย
แล้วมึงจริงใจกับกูอ่ะ
เล่นน้อยคอยนาน
จริงใจกับเพื่อนๆทุกคนจริงใจกับเพื่อนๆทุกคน
ชนะเว้ย
ใช่ไหม
จริง
จริงโอ้โห
ใครกับใครยังมีแต้มนะกูว่าจอนเหรอ
เออ
สองแต้มจ้าไอ้เหี้ยก็กูรอดมาได้ไงวะ
ยังโชคดีนะที่เกมเนี้ยแบบเล่นแพ้แล้วไม่โดนอะไรถ้าโดนกูโดนทุกเม็ดเลย
ไหนมาดูหน่อย
เริ่มมานะ
ว่าธุรกิจนี้เราจะขายอะไรดี
ไป อืม
ขายอะไรดี
ขายหมาขายหมา
ฉันยอมรับผิด
ไอ้สัตว์
ไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่น
ไม่ได้เล่น
กูกำลังจะโอ้โห
ใช่
ปกติมีวันเลย
ไอ้ของกูก่อน ปกติเวลาจะดูสาวดูที่ไหนบ้างถ้าเกิดเลือกให้ไปได้สามที่อ่ะพูดมา
สามที่
อืม
ดูสาว
อืม
ห้าง
อืม
โรงเรียน มหาลัย
กูสงสารอ่ะ
ปกติเล่นเกมอะไรบ้าง
เยอะ
มีอะไรบ้าง
เออว่ามาดิ
<laughs> ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
รู้ไปทำไมรู้ไปทำไมจะเล่นกับกูป่ะ
こんなこといいな、できたらいい。
อ้าวโดนแล้ว
เล่น เล่นกับกูเปล่าพูดมากไงไอ้เหี้ยติดพูดมากไอ้สัส
ม้าร้องไง
เหี้ย
กับ
รอแล้วหมูร้องไง
อุ๊ย
แพะร้อง
แม่
ไปทางวัววัวร้องไงบ้าง
มอ
โดน
ร้องเต็มที่เลย
หมอ มหาลัย หมอ
ไอ้เสื้อ
ตอนนี้เราได้ยิงกี่คะแนนละ
ขาย
หนึ่ง
สอง
หนึ่ง
ศูนย์
เอ้า
เอ้า
รอบสุดท้าย
ท้าย
แล้วเล่นกัน5รอบพอ
แล้ว
こんなこといいな、できたらいいな、あんな夢こんな夢いっぱいあるけど。
ก็เมื่อกี้จริงๆถ่ายไปแล้วมันจะมีอยู่ช่วงท้ายแต่ว่าไม่เป็นไรถือว่าเราเล่นกันไปแล้วก็ถ้าสมมติโมฆะรอบเมื่อกี้ก็จะเป็น1 2 0 1แต่ว่าเมื่อกี้คือเล่นกันไปแล้วคือลืมเปิดไมค์
ศูนย์
ทุกคนให้อภัยพวกเราด้วยไม่เป็นไรครับทุกคนนะเอาว่าคลิปนี้วันนี้ก็มีความสุขมากนะเอาไปเจอกันคลิปต่อไปนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเจอกันครับแล้วบ๊ายบาย